ค่ะวันนี้เราอยู่ในรายการททท ทบทวนก่อนเปิดเทอมกับน้องซีนะคะนักเรียนชั้นป .5 โรงเรียนวัดประยุรวงศ์ค่ะวันที่ 6 พฤษภาคม 2563 นะคะวันนี้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาด้วยนะคะ ครูวาอยากชวนน้องซีคุยนะคะว่า วันนี้ค่ะ ใน เชิงในวันสำคัญของพระพุทธศาสนาเนี่ยคือวันอะไรและมีความสำคัญอย่างไรบ้างคะ
วันนี้นะครับ วันที่ 6 พฤษภาเป็นวันวิสาขบูชาครับ ซึ่งรวมทั้ง3วัน เรื่องราวของพระพุทธเจ้าครับ เกิดตรัสรู้และปรินิพพานในวันเดียวกันครับ
โอ้ยอดเยี่ยมมากเลยอนุโมทนากับน้องซีค่ะตอบได้ชัดเจนเลยแสดงว่าคุณครูที่โรงเรียนเนาะรวมถึงท่านผอ.เนี่ยมีการส่งเสริมนะคะให้ความรู้พานักเรียนไป ศึกษาธรรมะด้วยนะคะโรงเรียนนี้ได้รับรางวัลมากมายเลยแล้วก็มีการจัดทำค่ายพุทธบุตรด้วย วันนี้ปกติวันวิสาขบูชาเรามีกิจกรรมอะไรหลักๆกันบ้างคะ
ก็เวียนเทียนสวดมนต์ครับ
ค่ะแต่วันนี้เนื่องจากเราอยู่ในช่วงโควิดเนาะเดี๋ยวครูอาจะชวนน้องซีคุยเรื่องโควิดนิดนึงว่าเด็กป .5 นะของเราเนี่ยรับรู้แล้วก็ปรับตัวกับโควิดอย่างไร